ข้อนี้ถ้าเราไม่รู้สูตรนะจะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์กันนะ เขาบอกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมี ยี่สิบ คนนะคะ จับมือกันครบทุกคนเลยก็คือจับมือทักทายกันเนาะ จะสัมผัสมือกันทั้งหมดกี่ครั้ง ก็คือจะจับมือกันทั้งหมดกี่ครั้งนั่นแหละ ทีนี้เดี๋ยวครูนุ๊กขอสอนวิธีตรงก่อนละกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะสอนวิธีการใช้สูตร อ่ะสมมติว่ามี ยี่สิบ คนใช่ปะ วิธีการทำเนี่ยครูนุ๊กจะพิจารณาแบบนี้ อ่ะมาดูก่อนคนแรก คนแรกเนี่ยครูนุ๊กพิจารณาคนแรกก่อนนะ คนแรกเนี่ยจะไปจับมือกับเพื่อนกี่คนคะ นี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็คือจะจับมือทั้งหมด สิบเก้า ครั้งหรือ สิบเก้า คนนั่นเอง ครูนุ๊กเขียนเลขไว้ตรงนี้นะ ได้ สิบเก้า ครั้งนะ ต่อไปไปดูคนที่สองต่อ คนที่สองจะจับมือทั้งหมดกี่ครั้ง เราจะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยสองคนนี้เขาจับมือกันแล้วนะ ครูนุ๊กจะไม่นับซ้ำ งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะว่าเขาจะจับมืออีกทั้งหมดกี่ครั้งนะคะ ก็หนึ่งเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด ก็คือจะจับมืออีกทั้งหมด สิบแปด ครั้งนะคะอ่ะต่อไปคนที่สามเนาะ เราจะเห็นว่าคนที่สามเนี่ยจับมือคนนี้ไปแล้ว แล้วก็จับมือคนนี้ไปแล้ว เราจะไม่นับซ้ำ ดังนั้นคนที่สามจะจับมือกับเพื่อนอีกทั้งหมดกี่ครั้งคะ ถ้าดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยทุกคนลองไปนับนะ มันจะได้เป็น สิบเจ็ด อันเนี้ยก็จะเป็น สิบหก เป็น สิบห้า ไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นจำนวนครั้งที่ทุกคนจับมือกัน ถ้าเราอยากรู้ว่าจะมีการจับมือทั้งหมดกี่ครั้ง เราก็ต้องเอาตัวเลขพวกนี้ทั้งหมดนะ มารวมกัน ซึ่งทุกคนจะเห็นว่าโอ้โห เยอะมากเลยกว่าจะบวกเลขเสร็จใช่ปะ งั้นเราจะไม่ทำวิธีนี้ละกันเนาะ ครูนุ๊กขอใช้วิธีใช้สูตรละกันนะคะ มันจะเร็วกว่า ซึ่งข้อนี้เราสามารถใช้สูตรนี้เลยก็คือ n คูณกับ n ลบหนึ่ง แล้วก็ส่วนด้วย สอง ซึ่งมันจะเหมือนกับ ข้อแรกที่เราเคยทำกันเลย ถ้าทุกคนลองวาดรูปเนี่ย เห็นไหมวิธีการคิดมันเหมือนกัน ดังนั้นข้อไหนที่คิดแบบนี้นะ เราสามารถใช้สูตรนี้เลยนะคะ n ตรงนี้คืออะไร n ตรงนี้ก็คือจำนวนคน ตรงนี้มี ยี่สิบ คนใช่ปะ เราก็แทนเลข ยี่สิบ ลงไปได้เลย จากนั้นเราก็คิดเลขได้เลยนะคะ ตรงนี้ลบกันเนาะ เหลือเป็น สิบเก้า ตรงนี้หารกันเนาะ เหลือเป็น สิบ สิบคูณสิบเก้า นะคะ ก็คือจะได้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่นหมายความว่าจะต้องมีการจับมือทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ครั้งนั่นเอง โอเคนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเจอโจทย์ลักษณะที่ เฮ้ย มันต้องมีวิธีการทำแบบนี้นะ ให้เรานึกถึงสูตรนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยคิดเลขได้เร็วขึ้นเนาะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สามกันต่อนะคะ ใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันก่อนก็ได้นะ จากนั้นเดี๋ยวเราไปดูเฉลยคลิปถัดไปค่ะ